บอกตามตรงว่าวันที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เซ็นสัญญาย้ายมาจากโรม่ามาอยู่หงแดงด้วยค่าตัวประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสรณเวลานั้นเราก็ไม่ได้มองว่าเขาจะกลายมาเป็นเดอะคิงแห่งถิ่นแอนฟิลด์แต่อย่างใดอาจจะด้วยภาพจำจากสมัยที่บังโมล้มเหลวกับเชลซีจนต้องระหกระเหินอพยพย้ายไปสู่เวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีทั้งกับฟิออเรนติน่าและโรม่าทำให้ความคาดหวังที่จะมองว่าเขาเป็นเดอะแบกพาทีมคว้าแชมป์ยังไม่อยู่ในความคิดวันที่ลิเวอร์พูลมาเยือนปรีซีซั่นที่ฮ่องกงซาร่าก็ยังไม่ใช่บุคคลที่เป็นขวัญใจเบอร์หนึ่งของทีมแต่ปัจจุบันนะครับเราต้องยอมรับว่าฐานะของซาร่าถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ต้องเรียกว่าเป็นตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วหลังจบเกมแดงเดือดที่ลิเวอร์พูลเปิดถิ่นแอนฟิลด์ไล่ตบแมนยูไป เจ็ดศูนย์ พูนสวัสดิ์พี่แกได้สร้างสถิติจารึกบนพงศาวดารหงแดงที่ไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีจะหาใครมาทำลายได้หรือเปล่าซาร่าได้ทำลายสถิติของร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานหัวหอกของลิเวอร์พูลกลายเป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดของสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตูและที่สำคัญนะครับมันจะได้จารึกในเกมแดงเดือดจึงไม่แปลกใจที่เขาเลือกปลดแอกความดีใจด้วยการถอดเสื้อหลังยิงประตูที่หกใส่ทัพปีศาจแดงได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตูที่เขาทำนั้นจะบวกเพิ่มไปอีกเรื่อยๆไม่ใช่ว่าทำกันได้ง่ายๆเพราะว่าเขาเองต้องใช้เวลาถึงหกปีกว่าจะทำลายสถิติที่เดอะก็อตสร้างขึ้นเอาไว้เมื่อปี สองพันหก ดังนั้นเพื่อเป็นการยกย่องตำนานคิงโมเจ้าของสถิติดาวซัลโวคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลพี่แกสร้างผลงานการยิงประตูอันน่าสนใจอะไรเอาไว้บ้างคลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังครับเรื่องแรกซีซั่นแรกก็สร้างสถิติใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทันทีท่ามกลางกระแสข่าวของฟิลิเป้คูตินโญ่ที่ต้องการย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่ามันกลบความยอดเยี่ยมของซาร่าไปจนหมดสิ้นเพราะว่าในใจของสาวกเดอะคอปต้องการรั้งให้คูตี้อยู่กับหงแดงต่อไปเพราะว่านี่เป็นนักเตะคนสำคัญที่เจอเก้นคล็อปวางรากฐานให้เป็นผู้นำทัพกอบกู้หงแดงคืนสู่ความยิ่งใหญ่แต่อย่างไรก็ตามการย้ายทีมของคูตี้ถูกลบเลือนหายไปอย่างรวดเร็วเพราะเมื่อคูตี้ย้ายไปแล้วความชัดเจนในผลงานของซาร่าก็เริ่มแจ่มชัดมากขึ้นเขากลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของเดอะคอปด้วยการยิงประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเคยกดคนเดียวสี่ประตูในนัดเปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ด ห้าศูนย์ มาแล้วและสุดท้ายซีซั่นนั้นซาร่าก็โชว์ผลงานกระหึ่มโลกด้วยการสร้างสถิติใหม่กลายเป็นนักเตะที่ซัลโวในศึกพรีเมียร์ลีกมากสุดนับเฉพาะหนึ่งซีซั่นสามสิบแปดนัดที่จำนวนสามสิบสองประตูทุบของเก่าที่ Ronaldo และหลุยส์ซัวเรสเคยทำไว้สามสิบเอ็ดประตูลงไปอย่างยิ่งใหญ่และนับจากวันนั้นนะครับซาร่าก็กลายเป็นดาวยิงคนสำคัญของลิเวอร์พูลกลายเป็นคีย์แมนหลักในการพาสโมสรแห่งนี้ทวงคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหลังตกเป็นป้ายเบี้ยให้กับทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกมาอย่างยาวนาน เรื่องที่สอง One Season Wonder ต่อให้ซาร่าจะทำลายสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลตอนหนึ่งซีซั่นที่จำนวนสามสิบสองประตูแต่ทว่าเขายังถูกครหาด้วยการถูกตราหน้าว่าไอ้นี่เป็น one season wonder หรือว่าไอ้นักเตะที่มีซีซั่นที่มหัศจรรย์แค่ซีซั่นเดียวนอกจากนั้นก็เหลวเป๋วแต่ทว่าซาร่านะครับพิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่เขาได้พิสูจน์ได้เห็นในสนามไม่ใช่เรื่องฟลุกมันเป็นสิ่งที่เขาฝึกฝนอย่างหนักและมันก็ผลิดอกออกผลบนผืนฟอร์ย่าเพราะว่าซีซั่นที่สองกับลิเวอร์พูลเขายิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ประตูแม้ว่าท้ายที่สุดหงแดงจะไม่ได้แชมป์ลีกแต่ว่าซาร่าก็สามารถสร้างรางวัลดาวซัลโวมาครองสองสมัย ร่วมกับซาดิโอมาเน่และก็โอบามายองเป็นการลบคำดูถูกว่ามึงเก่งแค่ซีซั่นเดียวไปจนหมดสิ้นจากนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่เคยคาดหวังในตอนแรกกลายมาเป็นคิงโมที่จะขาดไปไม่ได้เลยในแนวรุกในเวลาแค่สองซีซั่นซาร่าทำผลงานให้กับหงแดงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถึงห้าสิบสี่ประตูจากการลงสนามแค่เจ็ดสิบสี่นัดพร้อมกับติดทำเนียบห้าอันดับแรกที่ยิงครบห้าสิบประตูเร็วสุดในลีกแดนผู้ดีและซาร่านะครับไม่ได้มีดีแค่หนึ่งหรือสองซีซั่นแรกกับลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่พี่แกยังคงฉายแววความเป็นเพชฌฆาตให้เห็นเสมอมาห้าซีซั่นก่อนหน้านี้สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวของลีกมาครองได้สามสมัยในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบสอง โดยอีกสองครั้งที่ซาร่าไม่ได้รางวัลดาวซัลโวนะครับก็ติดอยู่ในชาร์ตห้าอันดับแรกไม่เคยหล่นไปไกลกว่านั้นอย่างในปี สองพันสิบเก้า ที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองครั้งแรกคิงโมก็จัดการกดไปถึงสิบเก้าประตูพร้อมกับทำอีกสิบแอสซิสต์แต่สิบเก้าประตูที่ว่านั้นนับเป็นสถิติยิงในลีกน้อยสุดของเขาในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเพราะว่าอีกซีซั่นที่ซาร่าไม่ได้ครองดาวซัลโวนะครับพี่แกก็จะยิงไปยี่สิบสองเม็ดเป็นรองก็เพียงแค่แฮร์รี่เคนดาวยิงจากสเปอร์แค่หนึ่งลูกเท่านั้นซึ่งหากรวมจำนวนประตูตลอดห้าซีซั่นกับหงแดงนะครับพี่แกยิงไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดประตูขาดเพียงแค่สิบเอ็ดประตูมันก็จะทำลายสถิติของฟาวเลอร์ทันทีซึ่งซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นซีซั่นแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับซาร่าสิ่งแรกเลยคู่หูอย่างมาเน่นะครับต้องย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลไปคว้าตัวดาวินนูนเยสเข้ามาแทนทำให้บังโมต้องเปลี่ยนบทบาทและสไตล์การเล่นไปพอสมควรจากตำแหน่งที่มักพาตัวเองไปอยู่ในกรอบเขตโทษอยู่บ่อยๆหรือหลายๆครั้งขยับมายืนเป็นหน้าเป้าแต่ทว่าพอมาเป็นนูนเยสนะครับเหมือนว่าซาร่าต้องถ่างมาเล่นริมเส้นเพื่อรับบทเป็นพี่เลี้ยงคอยทำหน้าที่เป็นผู้ป้อนมากกว่าเอาตัวเองไปอยู่ในกรอบเขตโทษซึ่งจากบทบาทดังกล่าวนะครับทำให้ซาร่าหายเข้าไปในกลีบเมฆสิบสองเกมแรกยิงเพียงสองประตูแค่โอกาสจะยิงในแต่ละเกมก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินบวกกับผลงานอันย่ำแย่ของลิเวอร์พูลกลายเป็นผลงานบังโมโดนคุมกำเนิดอย่างชัดเจนดังนั้นสิบเอ็ดลูกที่เขาต้องการเพื่อทำลายสถิติของฟาวเลอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเสียแล้วเนื่องจากผลงานไม่ได้โดดเด่นเหมือน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาพร้อมกับโดนวิจารณ์ว่าเล่นไม่เอาอ้าวสวนทางกับการต่อสัญญาใหม่ซึ่งรับค่าเหนื่อยมากมายถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างไรก็ตามครับซาร่าก็เป็นซาร่าต่อให้ลิเวอร์พูลจะไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดแต่เขาก็ไม่เคยหยุดฝึกซ้อมพัฒนาและก็ปรับปรุงกับบทบาทใหม่ที่ได้รับจนกลับมายิงประตูได้เรื่อยๆอาจจะมีบางนัดนะครับที่เงียบเชียบไม่มีส่วนร่วมแต่หลายนัดก็กลับมายิงประตูพาทีมกลับมาเก็บสามแต้มได้อีกครั้งเผลอแค่แวบเดียวหลังจบเกมแดงเดือดที่ซาร่าซัดสองประตูพร้อมกับทำสองแอสซิสต์ทำให้เขาตอนนี้นะครับลงเล่นไปแล้วสามสิบเจ็ดยิงไปยี่สิบสองพร้อมกับทำสิบเอ็ดแอสซิสต์กลายเป็นนักเตะคนแรกของซีซั่นที่ทำอย่างน้อยยี่สิบประตูและสิบแอสซิสต์เรียบร้อยขนาดว่าฟอร์ม drop ๆยังมีเลขสองหลักทั้งยิงทั้งจ่ายให้แฟนบอลได้เชยชมที่สำคัญคือซาร่ายิงครบสิบเอ็ดประตูที่วางไว้เรียบร้อยพร้อมกลายเป็นราชาแห่งแดงเดือดไปแล้วเพราะว่าดูถูกโฉลกกับการเจอแมนยูเหลือเกินหกเกมหลังสุดพี่แกยิงใส่ปีศาจแดงไปมากถึงสิบเอ็ดประตูพร้อมกับอีกสี่แอสซิสต์ดังนั้นนะครับการจารึกชื่อเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของลิเวอร์พูลเวอร์ชันพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเก้า ลูก มันจึงเป็นอะไรที่คุณค่าแก่การจดจำเหลือเกินเชื่อว่านับจากนี้นะครับโมเมนตัมของลิเวอร์พูลจะกลับมาอยู่ในจุดที่ถูกที่ควร การปรับตัวเล่นเข้ากับน้องๆหน้าใหม่จะเริ่มลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆและซาร่าก็คงจะเพิ่มสถิติการยิงของตัวเองต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่เขาต้องโบกมืออำลาสโมสรแห่งนี้ไปแบบในฐานะตำนานนะครับและนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ